กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คนมาพ้อกันที่แล้วกับซ่องคนอุดรส่วนแซ่บ หลังจากบริเฮ็ดคลิปเกือบเป็นอาทิตย์นะครับเพราะว่าคนอุดรยาก ยากน้ำลูก <laughs> ลูกไส้เดี๋ยวคนอุดรเดี๋ยวลูกไส้มาโซ่นะครับ ลูกไส้คนอุดรเอง นี่ครับลูกไส้คนอุดร น้องสมใจ สวัสดีครับผมอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น มันตกใจ ยาก แรงมากกับอุ้มลงไปกินยา กินยาเล่นอยู่ข้างล่างเที่ยงกับ ป้อนน้ำป้อน หัวอาหารอยู่ทั้งห้องปล่อยไปเลยนะครับดื้อสุดยอดเลยนี่ครับ ยากน้ำพูดนี่นะครับ ไอตัวเล็ก นี่ไอตัวเล็กผมนี่ครับสมาชิกใหม่ ฝากกันด้วยครับน้องสมใจครับผม น้องสมใจนะครับไอตัวเล็ก ไปลูกไปกินข้าว ก่อนอื่นเราก็ล้างมือก่อนนะครับเพราะว่าเราจับ จับน้องสมใจแล้วเราก็ล้างมือ ให้สะอาด มาครับบาดเนี่ยเขาเรื่องกันเลยบาด หิวเขาพ่อแม่พี่น้องเลย ตำบักหุงปลาปิ้งปลาเข็งแกงหน่อไม้ แล้วก็หัวหมูพร้อมข้าวเหนียวสีกระสอบ แซ่บๆคือเก่าแล้วครับตำใส่บักกอกเผ็ดเผ็ด ห่างหายจากวงการเผ็ดไปโดนเพราะว่ากินแต่เผ็ดหลายแสบท้อง มามาครับพ่อแม่พี่น้อง จวดน้ำข้นอุดรบ่เบาหลายครับจวดเลย แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ตำบักหุ่งใส่บักกอกบ้านเฮา แซ่บๆปิ้งปลาเข็งแม่บักยังไง ไปจวงเอาเฉยๆ หอม แซ่บหลายพี่น้องเลย แม่บอกยังไงคือเก่า แม่ยังไงซะล่ะ เหนียวใช่ปะโอ้ มันมันมาครับ อันปลาเค็ง บู ต้มหัวหมูครับ ย่างเข้าตลาดมีแต่แนวอยากๆ เข้ากันขนาดครับ จุ๊บจับ หัวหมูก็แซ่บปิ้งปลาก็แซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ คลิปนี้คนอุดรก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนอุดรเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ